สำหรับการทดลองเสมือนในครั้งนี้นะครับ จะอยู่ในหน้าที่ 13 นะครับ เป็นกิจกรรมเสนอแนะ ชื่อกิจกรรมว่าอุณหภูมิกับการรักษาดุลยภาพของปลา โดยจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนะครับ ก็เพื่อออกแบบและทดลองนะฮะเพื่อศึกษาผลของอุณหภูมิต่อการรักษาดุลยภาพของปลา สิ่งที่เห็นในชุดการทดลองนะครับ ด้านขวาบนนักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องมือวัดนะครับ ค่าตัวแปรอยู่ 2 ค่าตัวแปรนะครับ ก็คือด้านขวานะครับ temp นะครับ temp หน่วยเป็นองศาเซลเซียส อันนี้ก็คือจะหมายถึงอุณหภูมิของน้ำในโหลนะครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งก็คือค่า DO2 นะครับ มีหน่วยเป็น ppm หรือว่า part per million นะครับ ก็จะเป็นการวัดความเข้มข้นของออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำณอุณหภูมิต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีแรกนี้นะครับ อุณหภูมิของน้ำในโหลเนี่ยจะเท่ากับ 25 องศาเซลเซียส และมีปริมาณออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเท่ากับ 8.3 ppm ครับ โดยวิธีการทำการทดลองนะครับ นักเรียนจะไม่ได้เป็นคนทำการทดลองเองนะครับ แต่ครูจะเป็นคนกดการทดลองนะครับ โดยสร้างเงื่อนไขต่างๆ ให้นักเรียนสังเกต โดยแต่ละครั้งที่ทดลองนะครับ นักเรียนจะต้องสังเกตอัตราการขยับแผ่นเหงือกนะครับ อัตราการขยับแผ่นเหงือกนี้เราจะนับว่าเปิดปิดนะครับ เราจะนับ 1 ครั้งนะครับ ที่อุณหภูมิต่างๆ ให้นักเรียนสังเกตนะครับ แล้วก็นับจำนวนการเปิดปิดแผ่นเหงือกนะครับ ว่าใน 1 นาทีณอุณหภูมิที่กำหนดให้ปลามีการเปิดปิดแผ่นเหงือกทั้งหมดกี่ครั้งต่อนาทีนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าที่อุณหภูมิต่างๆ ปลามีอัตราการเปิดปิดแผ่นเหงือกแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยในชุดการทดลองแรกนะครับ จะเป็นการทดสอบที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลานะครับ แล้วนักเรียนก็นับอัตราการเปิดปิดแผ่นเหงือกและบันทึกผลนะครับจำนวนครั้งในการเปิดปิดแผ่นเหงือกของปลาณอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ5 4 3 2 1 ก็ครบ 1 นาทีแล้วนะครับสำหรับอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับเราจะมาศึกษาอัตราการเปิดปิดแผ่นเหงือกของปลาณอุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียส โดยเบื้องต้นให้นักเรียนสังเกตค่า ปริมาณความเข้มข้นของออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็บันทึกลงไป ควบคู่กับการนับจำนวนการเปิดปิดของแผ่นเหงือกของปลาด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการวิเคราะห์ผลการทดลองอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการบันทึกผลการทดลองในอุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1 ก็ครบกำหนดเวลา 1 นาทีแล้วนะครับสำหรับอุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับเราจะมาดูในการทดลองครั้งที่ 3 นะครับ เป็นการทดลองณอุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียส เช่นเดิมนะครับ นักเรียนสังเกตค่าปริมาณความเข้มข้นของออกซิเจนที่ละลายในน้ำณอุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียส และจดบันทึกควบคู่กันไปด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเริ่มการ นับจำนวนครั้งในการเปิดปิดของแผ่นเหงือกของปลาตัวนี้ณอุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียสนะครับ 5 4 3 2 1 ครบเวลาแล้วนะครับนักเรียนสำหรับอุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียสในการทดลองครั้งที่ 3 ต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองครั้งที่ 4 เป็นการทดลองณอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสนะครับ เช่นเดิมนะครับนักเรียนลองสังเกตความเข้มข้นของออกซิเจนที่ละลายในน้ำณอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสนะครับควบคู่กันไปด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองในครั้งที่ 4 ณอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1 ก็ครบเวลาแล้วนะครับสำหรับการทดลองครั้งที่ 4 ณ อุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียส และการทดลองในครั้งสุดท้ายนะครับ การทดลองครั้งที่ 5 ก็จะเป็นการทดลองณอุณหภูมิ 12 องศาเซลเซียสนะครับ เช่นเดิมลองสังเกตความเข้มข้นของออกซิเจนที่ละลายในน้ำณอุณหภูมิ 12 เซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดลองการทดลองครั้งสุดท้ายกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1 ก็จบแล้วนะครับสำหรับการทดลองทั้ง 5 ครั้งนะครับ แต่ครูแนะนำนะครับให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะครับให้ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ โดยให้นักเรียนบันทึกค่าของอัตราในการเปิดปิดแผ่นเหงือกของปลานะครับ ที่อุณหภูมิทั้ง 5 อุณหภูมินะครับทั้งหมด 3 ครั้งเพื่อความแม่นยำนะครับในการ ระบุแล้วก็สรุปผลนะครับ โดยที่ นักเรียนสามารถกดดูวิดีโอตัวเดิมนี้ซ้ำได้เลยนะครับ และครูสามารถเช็คได้ว่านักเรียนดูจริงหรือว่านักเรียนแค่ใส่เลขแบบสุ่มนะครับ นักเรียนจะต้องดูให้ครบ 3 ครั้งนะครับเป็นอย่างน้อย โดยที่ในระบบจะขึ้นว่าวิดีโอที่นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนดูแต่ละ part ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ครูสามารถเช็คได้ ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับในการบันทึกผลนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติข้อหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์ที่ดีก็คือต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผลการทดลองที่ได้นะครับ ไม่เป็นการเมคตัวเลขขึ้นมานะครับ ก็ขอให้นักเรียน รีรันดูวิดีโอใหม่นะครับ แล้วก็บันทึกผลแล้วก็ตอบคำถามในใบกิจกรรมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอภิปรายกันในห้องเรียนสดต่อไปครับ สวัสดีครับ